เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับผม Sunday เอฟ เอฟ วันนี้นะผมผมจะมา ขอบขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมกันมาทั้งเจ็ดคนกันด้วยนะครับผม ใครที่แบบกดติดตามผมมาตั้งแต่ดูคลิปแรกนะครับผมก็แบบขอขอบคุณมากนะครับผมโดยเฉพาะน้องคนนี้เลยนะผม อ่ารอนะ น้องคนนี้เขาชอบพิมพ์กับผมนะครับผม นะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้มากๆเลยนะครับผมที่มาดูผมตั้งแต่คลิปแรกนะครับผม ก็ผมต้องขอขอบคุณน้องคนนี้มากเลยอันนี้ไม่ใช่ ยินไหน น้องเขาดูตั้งแต่คลิปเขาดูตั้งแต่คลิปแรก อ่านี่นะผม เนี่ยน้องเขาพิมพ์กันนะครับผมอันนี้ผมคุยกับตัวเอง ไม่รู้คุยกับตัวเอง <laughs> น้องก็ดูคลิปนี้ด้วยกันด้วยกัน อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นู่นหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครดูนะครับผม และก็สำหรับคลิปนี้นะผม คลิปนี้ผมเพิ่งทำมานะครับผมเพิ่งทำสิบหกนาทีก็น่าจะไม่มีคนภาพไม่ชัดด้วยนะ ผมอัดจากแอปไอ้ที่ผมอัดอยู่เนี่ย นี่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  นี่นี่เห็นกันเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากดูไอ้คลิป react กันนะครับผมก็อย่าลืม เนี่ย react เทพเจ้าอายุโอเคนะครับผม เดี๋ยว เขียนผิดไม่ได้สังเกต นี่นะครับผม ใครอยากดูผมไม่คือทำไมผมดูเหรออันผมยังไม่ได้ดูสองอย่างนี้นะผมผมจะมาดูในคลิปหน้านะครับผม จะเป็นไงไปดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาดู react ของเทพเจ้าอาล็อกกันนะครับผม จะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันที่หลังนะครับผมสำหรับเทพเจ้าอาล็อกนะครับผม พี่เขาน่าจะเก่งมากเลย ยังไงก็ สำหรับคลิปหน้านะผมผมขอแค่ประมาณสัก สองไลค์พอ สองไลค์หรือไม่ก็สามไลค์คือผมขอพอ สองสามไลค์อ่ะคือผมทำแน่นอนคืออยากดูไหมก็ มาดูกันได้เลยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กันให้ผมด้วยใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมให้เพื่อนๆมาดูคลิปกากๆของผมกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูคลิปหน้าก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับผมคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ